แฟนใหม่คนถัดไปของคุณ เขาคนนั้นจะเป็นใคร คลิปนี้เนี่ยเป็น random เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค energy ของตัวคุณกันก่อนแล้วกันนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอดู energy ของตัวคุณก่อน โอ้โห energy ของตัวคุณนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าหลังจากนี้เนี่ย ตัวคุณน่าจะมีการเดินทางไกล บางคนอาจจะมีการวางแผน โยกย้ายงาน โยกย้ายตำแหน่ง หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นในลักษณะของการที่ย้ายที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางคนเนี่ยไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา คือความรู้สึกของคุณในตอนนี้อ่ะ เหมือนคนที่กำลังรู้สึกอิ่มตัวกับจุดที่ยืนอยู่ รู้สึกมันเป็นจุดอิ่มตัว รู้สึกถึงต้องการที่จะไปเรียนรู้หรือไปแสวงหาอะไรใหม่ๆ ต้องการจะไปเจอโลกใบใหม่ ต้องการจะไปแบบ เรียนรู้หรือว่าไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น บางคนอาจจะหาเพื่อนใหม่ บางคนอาจจะหางานใหม่เนาะ อย่างที่บอกไปเรื่องการโยกย้ายที่อยู่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน energy ของตัวคุณน่ะต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องการ ออกไปจากจุดเดิมที่ยืนอยู่ณจุดนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะหมายถึงคุณกำลังเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party แล้วคุณเองเนี่ยไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้แล้ว คุณเองอยาก move on น่ะ อยากออกไปจากจุดนี้ที่คุณยืนอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย energy ของตัวคุณน่ะนะคะ ก็บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันมีแนวโน้มที่มันมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แล้วเป็นไปในทิศทางที่มันทำให้ตัวคุณเนี่ยสบายใจมากขึ้นนะคะ ขอดูกันหน่อยนะว่าแฟนใหม่คนถัดไปของคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนอย่างไร มีลักษณะนิสัยใจคออะไรยังไงกันบ้างนะคะ ขอให้พี่ไพ่เนี่ยช่วยทำนายให้หน่อยนะ แฟนใหม่คนถัดไปของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนอย่างไร เป็นคนที่ดุนะ ปากร้ายใจดีค่ะ เป็นคนที่ดุปากร้ายใจดี พูดน้อยต่อยหนักนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ ค่อยอะไรกับใครสักเท่าไหร่ แต่ก็อย่าไปยุ่งกับเขานะ อย่าไปแหย่งกับเขานะ เขา เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ เหมือน เป็นคนที่อบอุ่น เขาเข้ามาเพื่อเติมเต็ม เขาเข้ามาเพื่อทำให้ คุณได้เรียนรู้หรือว่าได้เจอกับคนที่เขา พร้อมที่จะดูแลเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะสำหรับบางคู่เนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเคยผ่านการแต่งงานเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันแบบมีลูกติดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ มีการจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าไปแล้วนะคะเหมือนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรประมาณนั้น นะคะ คนคนนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องทำอะไรมากอะคือด้วยความที่เขาผ่านประสบการณ์มาแล้วผ่านบทเรียนอะไรต่างๆผ่านความเสียใจอะไรมาแล้วอะมันเหมือนเขาเย็นชาก็จริงนะเขาดูเย็นชาดูเยือกเย็นก็จริงในความสัมพันธ์แต่ว่า เขาดูเป็นคนที่เวลาเราอยู่ใกล้ๆแล้วมันอบอุ่น มันสบายใจเราไม่ต้องพยายามเราไม่ต้องไปตามจับผิดเลยว่าเขาจะเป็นยังไงจะไปทำอะไรกับใครที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็น่าจะรายงานหรือว่าเขาน่าจะบอกเราหมดว่า เขาจะไปทำนู่นนี่นั่นเขาบริสุทธิ์ใจคุณสามารถเช็คได้สามารถตรวจสอบได้เลยว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้ามาเพื่อสร้างความสบายใจเข้ามาแล้วความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นคนที่สบายใจมันเหมือนเป็นคนที่ เราทั้งคู่เนี่ยแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องเหนื่อยคุณเองก็ไม่ต้องเหนื่อยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะนิ่งๆดูเหมือนจะเนิบๆช้าๆแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความมั่นคงแล้วก็ความสบายใจอะค่ะ